ครับผมวันนี้ก็มาตามคำเรียนเชิญของนาวินนะฮะ ว่าลองมายืนยันว่าปลากัดดีไหมนะฮะณบ่ออาหมอ ครับผมก็มีการ test ด้วยป๊อป ไม่มีตัวเบ็ดนะฮะ ครับผม ครับผมมีการอมเหยื่อเลยนะฮะก็แน่นอนครับผมมีการกัด ถึงตัวเหยื่อได้เลย ครับไม่มีตัวเบ็ดนะครับ มีการกัดที่ไม่มีการระแวงฮะ อมเหยื่อครับ ไม่มีตัวเบ็ดนะครับผม เนี่ยฮะ จังหวะที่ชาร์จดีครับผมคือมีการสร้างเสียงนะฮะ แล้วปลาจะตามมาครับแน่นอนคือจำนวนปลาที่แน่นอนครับข้อมูลที่ชัดเจนฮะ
อ๋อฮะ โอเคคิดยาว
นะครับ
ไหนลองสรุปให้ผมฟังหน่อยเป็นไงบ้างครับ
ครับผมกับการเทสครั้งนี้ก็ ถือว่าโอเคครับผมถือว่าเยี่ยมมากด้วยซ้ำไปฮะ
อ่า
ก็ที่เหลือก็มาลุ้นเองแล้วกันผมคิดว่าทุกคนมีคำตอบในใจแล้ว นะฮะ โอเคครับ
โอเคครับ
ก็ตามลิงก์ได้เลยนะฮะมีการจับจองตามเฟซของนาวิน นะฮะหรือว่า ส่งรายละเอียดมาที่ผมก็ได้ครับว่ามีการจองกี่ที่นะครับผม โอเคครับ